สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับทางช่อง ซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์ สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวการ เช็คอาการของ ยามาฮ่าฟิน ครับ อาการก็คือ สตาร์ทติดครับ แต่บิดไม่ขึ้นครับ มาดูกันว่า ปัญหามันจะเกิดจากอะไรครับผม รถคันนี้รู้สึกว่าอาการเครื่องรู้สึกว่าเครื่องยนต์จะไม่ค่อยดีครับแย่ๆแล้วครับ ค่อนข้างจะแย่ครับ ผมคำนวณครับ เดี๋ยวเอาดูก่อน สตาร์ทให้ฟังเสียงก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าสงสัยเพราะเป็นเป็นที่ไหนที่ตัวไหนครับ นี่ครับ สตาร์ทติดแต่บิดไม่ขึ้นครับผม พอดีฝา ฝาครอบ วาล์วผมถอดแล้ว มันก็เลยกระเด็นออกครับ สตาร์ทติดแต่บิดไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ผมสันนิษฐานว่า mark mark โซ่ล้อลิ้นน่าจะเคลื่อนครับ ประมาณนั้นครับผม ในในความรู้สึกนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ดูครับเพิ่ง แต่คิดว่าน่าจะใช่ค่อนข้างจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมว่าจะใช่หรือเปล่าครับ ผมคิดว่า mark เคลื่อนครับ ไม่สูงก็ต่ำครับผม มาดูกันครับ เมื่อกี้ผมถอดน็อต ฝาครอบล้อลิ้น ฝาครอบไอ จานไฟเออไม่ใช่ฝาครอบวาล์วครับ แต่ยังไม่ได้ ไม่ได้ถอดออกครับ แต่พอสตาร์ทปั๊บมันก็กระเด็นออกครับผม แรงอัดมันกระเด็นออกครับ แต่ยังไม่ได้ดูนะครับ ว่ามัน mark มันเคลื่อนจริงหรือเปล่าครับ เราจะเปิดตัวนี้ครับ เปิดดู mark ครับ มาดูว่า mark เคลื่อนจริงไหม ผมสันนิษฐานครับผม ฟังอาการแล้วน่าจะเป็นประมาณนั้นครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะมืดครับ ต้องหาไฟมาส่องหน่อย มาดู mark หน่อยครับ ใช่หรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่นะครับ อาการแบบนี้ ติดง่ายอยู่ครับ แต่บิดไม่ไปครับ บิดไม่ได้เบิ้ลไม่ได้ครับ รอบไม่มาครับ ตอนนี้ mark ก็จะต่ำอยู่นิดนึงครับเดี๋ยวจะหมุนให้ดูครับ นะครับ นี่ครับ mark กลายเป็นสูงครับ มันมันไม่อยู่ตรงกลางครับ มันไม่ต่ำมันก็สูงครับ ตอนนี้ตอนนี้มันต่ำครับ ถ้ามันต่ำตรงนี้ ถ้ามันต่ำตรงนี้เราก็มาดูที่เฟือง เฟืองก็จะกลายเป็นสูงนะครับ มาดูว่าเฟืองตรงนี้สูงหรือเปล่าครับ เฟือง mark เราแกนเราลิ้นครับ มองไม่ชัดครับผมมันมืดแล้วเลยครับ รู้สึกว่า mark ก็ จะสูงครับ อืม แต่ดูตามที่ดูแล้ว เราจะเอาตัวนั้นให้ตรงครับ ตรงนี้ mark แม่เหล็กครับ
นั่น น้ำโคกน้ำนี่ผมก็ อ้ายเอามากิน
อ่า mark แม่เหล็กตรงแล้วครับ mark แม่เหล็กตรงแล้วครับ ตอนนี้ เรามาดูตรงนี้ครับมันตรงหรือเปล่าครับ เพราะว่าผมสันนิษฐานว่า ผมสันนิษฐานว่า mark มันเคลื่อนครับ เคลื่อนหรือเปล่า
ตรงตรง
มันมืด
เราเป็นเราเป็น เราบ่เป็น
มันอยู่ข้างใน
ก็ตรงอยู่นะครับ mark ก็ตรงอยู่
เดี๋ยวออกไปบ่ออก
โอ้
บ่ออกบ่ออกล็อกไว้ละเดี๋ยวรถคนรถเจ้าของเขาแม่รถกับบ้านนี่ละ เราบ่เราบ่ให้มันออก ไปท่านบ่มี รถอยู่ที่ไกล
mark ตรงครับ แต่ว่า มาดูนี่ครับ มาดูวาล์วไอเสียครับ ไอจอไอเสียทำไมมันห่างขนาดนี้ครับ ตอนแรกสันนิษฐานว่า mark จะเคลื่อนครับ mark mark เฟืองเราลิ้นเคลื่อนครับ แต่ที่จริงไม่ใช่ครับ กลายเป็นว่าวาล์วไอเสียห่างมากครับทำให้มันคายไอเสียออกไม่ได้ครับ ทำให้ไอเสียคายน้อยครับ แต่ไอดีเนี่ยครับ ตอนนี้รถอยู่ในจังหวะอัดครับไอดีก็โอเคอยู่ครับ แต่ว่าไอเสียเนี่ย ทำไมมันห่างขนาดนี้ครับ มันเป็นเพราะอะไรครับผม อันนี้ก็ ยากที่จะ มันต้องได้รื้อดูครับ ได้ถอดดูทำไมมันถึงห่างขนาดนี้ เพราะว่าตอนแรกมันไม่ห่างให้ไม่ห่างแบบนี้ครับ ตอนแรกที่มาถ่ายน้ำมันเครื่อง มันก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ทำไมตอนนี้มัน ห่างครับผม ห่างมากครับเนี่ย ห่างมากก็กลายเป็นว่า ไอเสียคายไม่ได้ครับ ก็เลยบิดไม่ได้ครับผม ประมาณนั้นครับ เราก็จะเช็คดูครับถอดหัวเทียนแล้วก็หมุนดูใหม่ครับผม หมุนมันดูสัก สองสามรอบครับ สักรอบสองรอบครับ ว่ามันปกติดีหรือเปล่าครับผม ตอนนี้ก็ถอดหัวเทียนออกแล้วครับ แล้วจะหมุนดูอีกรอบนึงครับผม ทำไมไอเสียมันมัน มาดูว่าไอเสียมันจะทำงานหรือเปล่าครับผม เห็นไหมครับเห็นไอเสียไหมครับ นี่ครับ ไอเสียกด กดนิดเดียวครับเนี่ยกดนิดเดียวครับ มันทำให้มันคายไอเสียออกไม่ได้ครับ ก็เลยทำให้รถบิดไม่ขึ้นครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอเสียมันเป็นอะไรครับ ทำไมมันถึงบิดได้แค่นี้เองครับ ทำไมมันถึง กดนิดเดียวเองครับ กดไม่เยอะครับเนี่ยกดนิดเดียวครับทำให้มันคายไม่ได้ครับมันรถเลยไม่มีกำลังที่จะ อ่า ส่งครับ รอบก็เลยไม่มาครับ เราเราจะดูให้หยุดรถอยู่ในจังหวะอัดก่อนอัดอีกทีครับ นี่ครับตอนนี้ก็คืออยู่ในจังหวะอัดแล้วครับ มาร์กตรงอยู่ครับ เราจับดูเสียอีกทีครับ ก็ยังห่างอยู่เหมือนเดิมครับ เป็นอะไรครับ มันมืดด้วยครับ กระเดื่องน่ามีปัญหาหรือเปล่าครับ กระเดื่องน่ากระเดื่องวาล์วน่าจะมีปัญหาหรือเปล่า เจอแล้วครับผมปัญหา นี่มันนี่คือมันมืดครับผมก็เลยใช้ไฟสายส่องครับ สรุปแล้วอ่า roller กระเดื่องวาล์วไอไอดีพังครับนี่ครับ ตัวนี้ครับ ไม่หมุนแล้วครับมันแตกลูกปืนแตกแล้วก็ทำให้มันยุบเข้ามาครับยุบยุบออกมาทำให้กดไอเสียไม่ได้ไม่ได้ไม่เต็มที่ครับก็คือพังแล้วครับ ไอดีปกติครับเห็นไหมครับหมุนได้ครับไอดีหมุนได้ ปกติแต่ว่าไอเสียหมุนไม่ได้ครับตายแล้วครับ ก็เลยทำให้วาล์วกลายเป็นวาล์วห่างครับผม นี่ก็คือสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ ยามาฮ่าฟิน สตาร์ทติดแต่บิดไม่ได้ครับผมบิดที่บิดไม่ได้เพราะว่า ไอเสีย วาล์วไอเสียนะครับเปิดน้อยครับเพราะว่ามันห่างครับวาล์วห่างทำไมวาล์วถึงห่างก็เพราะว่า roller ครับลูกปืนลูกปืนกระเดื่อง กระเดื่องวาล์วครับไอเสียมันพังครับ อย่างนี้ต้องรื้อออกมาเปลี่ยนวาล์วกระเดื่องวาล์วไอเสียครับผมถึงจะถึงจะหายครับถึงจะวิ่งดีเหมือนเดิมครับแต่ว่า รู้สึกว่าเครื่องคันนี้ก็จะเสียงดังมากครับ จะดังเพราะตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้ครับผมก็ต้องถอดออกมาดูก็แล้วแต่ว่า ลูกค้าเขาจะมีกำลังซ่อมแค่ไหนครับผมก็รอให้ลูกค้ามาอ่า มาการันตีแล้วก็รื้อให้ลูกค้าดูครับผมว่า เราต้องเปลี่ยนตัวไหนมั่งถ้าเราเราได้รื้อออกมาแล้วครับ ก็เจอแล้วครับผมปัญหา ยามาฮ่าฟินสตาร์ทติดแต่บิดไม่ขึ้น ติดแต่บิดไม่ขึ้นครับเจอแล้วครับ คือกระเดื่องกระเดื่องวาล์วครับ หรือว่า roller ครับผมลูกปืนกระเดื่องวาล์วแตกครับผม พังเสียแล้วครับผมต้องถอดซ่อมต้องเปลี่ยนซ่อมต้องถอดออกมาซ่อมครับผมเปลี่ยนใหม่ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม ว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ